ช้าวันใหม่ แสงแดดยามรุ่งอรุณสาดส่องกระทบหยดน้ำค้างที่เกาะอยู่บนใบหญ้า ลองมองดูสิครับ ภาพที่สะท้อนอยู่ในหยดน้ำเล็กๆ เหล่านั้น ไม่ใช่เพียงแค่ต้นหญ้าหรือก้อนหิน แต่คือภาพของท้องฟ้า แสงตะวัน และสรรพสิ่งรอบตัวที่ถูกย่อส่วนลงมาอยู่ในโลกใบจิ๋ว ชีวิตคนเราก็เหมือนหยดน้ำค้างเหล่านี้ครับ ในบางครั้งเราอาจรู้สึกว่าตัวเองเล็กน้อย ไร้ความสำคัญ ถูกมองข้าม หรือแม้กระทั่งกำลังจะเหือดหายไปกับแสงแดด เราอาจกำลังเผชิญกับปัญหาใหญ่หลวงที่ทำให้รู้สึกท้อแท้ สิ้นหวัง แต่ลองหยุดคิดดูนะครับ แม้จะเล็กเท่าหยดน้ำ แต่หยดน้ำนั้นสามารถสะท้อนภาพอันยิ่งใหญ่ของโลกทั้งใบได้ ความสามารถในการสะท้อนนี้ เปรียบเหมือนสติของเราที่จะทำให้เรามองเห็นความเป็นจริงรอบด้าน เห็นทั้งความงามและความทุกข์ เห็นทั้งโอกาสและความท้าทาย จำเรื่องของคุณป้าสายฝนได้ไหมครับ คุณป้าแกเคยป่วยหนัก ต้องนอนติดเตียง ไม่สามารถออกไปไหนได้เลย วันๆ เอาแต่นั่งมองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นแต่เรื่องเดิมๆ ซ้ำๆ จนเริ่มรู้สึกเบื่อหน่าย ชีวิตไร้ความหมาย จนกระทั่งมีนักจิตวิทยาแนะนำให้คุณป้าลองหาอะไรมาตั้งไว้ใกล้ๆ เตียง แล้วคอยสังเกตสิ่งที่สะท้อนในนั้น คุณป้าลองหาลูกแก้วใสๆ มาตั้ง แล้วใช้เวลาหลายชั่วโมงต่อวันในการมองภาพที่สะท้อนในลูกแก้ว ในตอนแรก คุณป้าก็เห็นเพียงภาพเดิมๆ แต่เมื่อเวลาผ่านไป ด้วยการมองอย่างพิจารณา คุณป้าเริ่มสังเกตเห็นรายละเอียดเล็กน้อยๆ ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน เห็นแสงแดดที่เปลี่ยนทิศทางไปในแต่ละวัน เห็นเงาของต้นไม้ที่ทอดทาบลงมา ที่น่าทึ่งกว่านั้นคือ เมื่อคุณป้าสังเกตภาพที่สะท้อนในลูกแก้ว คุณป้าเริ่มเห็นคุณค่าในสิ่งที่เคยคิดว่าธรรมดา เริ่มมองเห็นความสวยงามในรายละเอียดเล็กๆ ที่ซ่อนอยู่ จากที่เคยหดหู่หมดหวัง กลับกลายเป็นมีความสุขกับการเฝ้ามองโลกในลูกแก้วของทอ เรื่องของคุณป้าสายฝนสอนให้เรารู้ว่า แม้เราจะติดอยู่กับสถานการณ์ที่ยากลำบาก หรือรู้สึกว่าตัวเองมีข้อจำกัดแค่ไหน แต่เราก็ยังคงมีความสามารถในการมองเห็นและสะท้อนสิ่งต่างๆ ได้ สิ่งที่เรามองเห็นไม่ใช่แค่โลกภายนอก แต่คือใจของเรา เมื่อไรก็ตามที่รู้สึกท้อแท้ ลองหยุดพัก หายใจลึกๆ แล้วมองหาหยดน้ำหรือกระจกในชีวิตของเรา มันอาจจะเป็นสิ่งของเล็กน้อยๆ รอบบ่ มันอาจจะเป็นคนใกล้ชิด หรือมันอาจจะเป็นสติที่เราค่อยๆ ฝึกฝน แล้วคุณจะพบว่า แม้ในสถานการณ์ที่ยากลำบากที่สุด เราก็ยังสามารถมองเห็นความหวัง ความงาม และคุณค่าของชีวิตได้ สำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม จงเป็นหยดน้ำที่สะท้อนความจริงอันยิ่งใหญ่ด้วยสติที่นอ แล้วคุณจะพบกระจกแห่งชีวิตของคุณ ขอบคุณครับ